สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว Cathy Doll ทุกคนนะครับ ผมไบร์ทวชิรวิทย์ครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาอยู่ในกองถ่ายของ Cathy Doll อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้นะฮะ feel ก็จะเป็นแบบละมุนละมุนเท่ๆเหมือนกับครั้งที่แล้วที่เรามาถ่ายกันเลยครับ
전혀 신경 안 써 오히려 I like it but we so nasty. 아무것도 필요 없이
โอ้โห นี่เลยครับ ความลับเพื่อผิวสวยเนียนใสไร้ที่ตินะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Cathy Doll เลยครับผม Cathy Doll Cover Matte Series ครับ นี่เลยครับขวดนี้นะครับคือ Cathy Doll Cover Matte Foundation นั่นเองครับ ส่วนตลับนี้นะฮะคือ Cathy Doll Cover Matte Powder Pack นั่นเองนะครับผม เป็นรองพื้นและแป้งนะครับที่พัฒนาสูตรมาจาก Nude Matte Series นั่นเองครับ เพื่อให้มีการปกปิด cover ผิวดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ และเจ้าตัว Cover Matte Foundation นะครับจะมาในแพ็กเกจสีแดงสวยสะดุดตาแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญนะครับเนื้อยังเกลี่ยง่าย ปกปิดได้เรียบเนียนมากขึ้น และก็ยังคงความเบาสบายผิวคุมมาได้ดีอยู่ครับ ใช้รองพื้นเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมาลงด้วยเจ้านี่ต่อเลยฮะ Cover Matte Powder Pack นั่นเองนะครับผมมาในตลับสีแดงสวยเหมือนกับเจ้าตัวรองพื้นเลยนะครับซึ่งเจ้าแป้งรุ่น Cover Matte อันนี้นะครับจะทำให้การปกปิดผิวดียิ่งขึ้นนะครับใครที่มีปัญหาผิวจุดด่างดำรูขุมขนนะครับไบร์ทแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ เนื้อแป้งนะครับมีสัมผัสที่เนียนละเอียดมากๆเลยนะครับทาลงบนผิวหน้าจะช่วยคุมความมันได้อย่างแน่นอนนะครับทำให้ผิวของคุณดู matte สวยนะครับทำให้ผิวเรียบเนียนที่สำคัญนะครับยังคงความสบายผิวอยู่ไม่เป็นคราบแน่นอนนะครับมีให้เลือกถึง สี่ เฉดสีเลยนะครับมั่นใจได้ว่าเข้ากับสีผิวของสาวๆได้แน่นอนครับ ถ้าต้องการให้ผิวเรียบเนียนนะครับไบร์ทแนะนำเลยใช้คู่กันเลยนะครับทั้งตัวรองพื้นและตัวแป้ง Cover Matte ตัวนี้นะครับใช้คู่นี้ผิวดี cover แน่นอนครับ รอติดตามผลงานถ่ายแบบสินค้าใหม่จาก Cathy Doll กันด้วยนะครับหวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะฮะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปลองนี่ด้วยนะครับ Cathy Doll Cover Matte Series นะครับลองใช้เลยแล้วติดใจแน่นอนครับ อยากหน้า bright นะครับต้อง Cathy Doll Cover Matte Foundation นะครับและ Cathy Doll Cover Matte Powder Pack นั่นเองนะครับใช้คู่กันฟินยิ่งกว่า และอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆจาก Cathy Doll ได้เร็วๆนี้ครับเจอกันครับ